ครั้งนั้น พระผู้มีพระภาค ได้ทรงดำริว่า เราจะพึงแสดงธรรมแก่ใครก่อนหนอ ใครจักรู้ทั่วถึงธรรมนี้ได้ฉับพลัน ครั้นแล้ว ทรงพระดำริต่อไปว่า อาลาลดาบทกาลามโคตนี้แล เป็นผู้ฉลาดเฉียบแหลมมีปัญญา มีธุลีคือกิเลสในจักษุน้อยเป็นปกติมานาน ถ้ากระไร เราพึงแสดงธรรมแก่อาลาลดาบทกาลามโคตก่อน เธอจักรู้ทั่วถึงธรรมนี้ได้ฉับพลัน ทีนั้น เทวดาอันตรธานมากราบทูลพระผู้มีพระภาคว่า อาลาลดาบทกาลามโคตสิ้นชีพได้7 วันแล้วพระพุทธเจ้าข้า แม้พระผู้มีพระภาค ก็ทรงทราบว่า อาลาลดาบทกาลามโคตสิ้นชีพได้7 วันแล้ว จึงทรงพระดำริว่า อาลาลดาบทกาลามโคต เป็นผู้มีความเสื่อมใหญ่ เพราะถ้าเธอได้ฟังธรรมนี้ จะพึงรู้ทั่วถึงได้ฉับพลัน ลำดับนั้น พระผู้มีพระภาค ได้ทรงพระดำริว่า เราจะพึงแสดงธรรมแก่ใครก่อนหนอ ใครจักรู้ทั่วถึงธรรมนี้ได้ฉับพลัน ครั้นแล้ว ทรงพระดำริต่อไปว่า อุทกดาบทรามบุตรนี้แลเป็นผู้ฉลาดเฉียบแหลมมีปัญญา มีธุลีคือกิเลสในจักษุน้อยเป็นปกติมานาน ถ้ากระไร เราพึงแสดงธรรมแก่อุทกดาบทรามบุตรก่อน เธอจักรู้ทั่วถึงธรรมนี้ได้ฉับพลัน ทีนั้น เทวดาอันตรธานมากราบทูลพระผู้มีพระภาคว่า อุทกดาบทรามบุตรสิ้นชีพเสียวานนี้แล้วพระพุทธเจ้าข้า แม้พระผู้มีพระภาคก็ทรงทราบว่า อุทกดาบทรามบุตรสิ้นชีพเสียวานนี้แล้ว จึงทรงพระดำริว่า อุทกดาบทรามบุตรนี้เป็นผู้มีความเสื่อมใหญ่ เพราะถ้าเธอได้ฟังธรรมนี้ จักพึงรู้ทั่วถึงได้ฉับพลัน ลำดับนั้น พระผู้มีพระภาค ได้ทรงพระดำริว่า เราจะพึงแสดงธรรมแก่ใครก่อนหนอ ใครจักรู้ทั่วถึงธรรมนี้ได้ฉับพลัน ครั้นแล้ว ทรงพระดำริต่อไปว่า ภิกษุปัญจวัคคีย์ มีอุปการะแก่เรามาก ได้บำรุงเราผู้ตั้งหน้าบำเพ็ญเพียรอยู่ ถ้ากระไร เราพึงแสดงธรรมแก่ภิกษุปัญจวัคคีย์ก่อน ครั้นแล้ว ได้ทรงพระดำริต่อไปว่า บัดนี้ ภิกษุปัญจวัคคีย์อยู่ที่ไหนหนอ พระผู้มีพระภาค ได้ทรงเห็นภิกษุปัญจวัคคีย์อยู่ณป่าอิสิปตนมฤคทายวัน เขตพระนครพาราณสี ด้วยทิพยจักษุ อันบริสุทธิ์ล่วงจักษุมนุษย์ ครั้นพระองค์ ประทับอยู่ณอุลุเวลาประเทศตามควรแก่พุทธาภิรมย์แล้ว เสด็จจาริกไปทางพระนครพาราณสี